เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ vlog นี้ทูลกระหม่อมจะขอพาทุกคนมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่คนตรังสิ่งที่คนตรังนับถือกราบไหว้เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนตรังไว้กับศาลเจ้าท่ามก๋งเยี่ย ศาลเจ้าท่ามก๋งเยี่ยเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่า 120 ปี เรื่องเล่าที่มาของศาลเจ้านี้ย้อนไปองค์ท่ามก๋งเยี่ย เมื่อก่อนท่านเป็นเด็กเลี้ยงควายอยู่ที่เมืองจีนซึ่งสามารถบรรลุธรรมได้ตั้งแต่อายุ 13 ปีโดยผู้ก่อตั้งศาลเจ้าได้เดินทางไปประเทศจีนและนำยันกับเท่าธูปของท่ามก๋งเยี่ยนำกลับมาจากจีนด้วยเมื่อมาถึงไทยก็ได้มาใช้ชีวิตอาศัยอยู่ที่จังหวัดตรังพื้นที่ตรงนี้และได้สร้างกระท่อมมุงจากหลังเล็กๆปลูกผักขายพร้อมจัดโต๊ะบูชายันและเท่าธูปที่ได้นำกลับมาหลังจากนั้นก็มีผู้มาบูชาเยอะขึ้นเรื่อยๆทั้งคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนไม่ว่าผู้คนมาขอความช่วยเหลืออะไรก็ประสบความสำเร็จรักษาโรคภัยให้หายเจ็บได้ทั้งนั้นทำให้ชาวบ้านหลั่งไหลมาบูชาเป็นจำนวนมากจนต้องขยายกระท่อมให้ใหญ่กว่าเดิมถึง3ครั้ง ก่อนสร้างเป็นศาลเจ้าถาวรจนในทุกวันนี้ คนที่มาขอพรส่วนใหญ่ก็จะมาขอให้มีบุตรสุขภาพแข็งแรงการเรียนดีค้าขายดีการลงทุนดีเมื่อขอสำเร็จก็จะนำหมูย่างขนมของหวานมาถวายแก้บน ตอนนี้เรารู้จักท่ามก๋งเยี่ยกันแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้สักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้านในกัน ที่ศาลเจ้าท่ามก๋งเยี่ยมีจุดให้ไหว้ทั้งหมด 8 จุดด้วยกันโต๊ะที่ 1 ไหว้เทวดาฟ้าดินธูป3ดอก โต๊ะที่ 2 เทวดาประจำศาลธูป3ดอก โต๊ะที่3 ท่ามก๋งเยี่ยใช้ธูป3ดอกเหมือนกันปักธูปทุกกระถางกระถางละ3ดอก โต๊ะที่4เจ้าพ่อหมื่นรามธูป3ดอก โต๊ะที่5เจ้าที่ธูป3ดอก โต๊ะที่6เจ้าพ่อเสือธูป3ดอก โต๊ะที่7ปักกุงธูป3ดอก โต๊ะที่8เจ้ากวนอิมธูป3ดอก ไหว้ครบแล้วเราก็จะนำเอากระดาษเงินกระดาษทองไปเผาที่ด้านหน้าจากนั้นก็จะมาเติมน้ำมันตะเกียงเชื่อกันว่าจะเสริมชีวิตให้ดีรุ่งโรจน์ ถวายถวาย ถวาย และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือการเสี่ยงเซียมซีเซียมซีที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นเซียมซีที่แม่นสุดๆ ศาลเจ้าท่ามก๋งเยี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงชาวจีนที่อยู่ในประเทศมาเลเซียและประเทศจีนในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวหรือช่วงตรุษจีนก็จะนิยมเดินทางมาขอพรจากเทพเจ้าท่ามก๋งเยี่ยเป็นประจำทุกปีพ่อแม่คนตรังแท้ๆมักจะนิยมนำลูกมาฝากไว้ให้เป็นลูกบุญธรรมของท่ามก๋งเยี่ยตามความเชื่อและความศรัทธาเพื่อให้ท่านดูแลปกปักรักษาไว้ใครมีโอกาสก็มาไหว้ขอพรกันได้นะเปิดทุกวันตั้งแต่ 5:30 จนถึง 5 โมงเย็นกลับไปย้อนดูวิธีการไหว้ขอพรกันได้มาแล้วจะได้รับพรกลับไปอย่างเต็มที่และสำหรับใครที่ชอบให้ทูลกระหม่อมพาเที่ยวพาทำบุญแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage To Be Number One Channel ไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยพบกันใหม่วีล็อกหน้าขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆสาธุสาธุ